I look into your eyes, I see we're out of time. I guess no one's to blame, nobody crossed the line. I guess we couldn't see.
ตอนนี้เราอยู่ที่จังหวัดฉะเชิงเทรานะคะ แวะกินสุกี้ชื่อว่าร้านสุกี้โบราณบ้านย่านะคะ ก็เห็นทางที่พักเขาแนะนำมาว่าร้านนี้ดังนะคะ ก็เลยแวะทานมีสุกี้แล้วก็สั่งต้มยำกินด้วยนะคะ หิวมากเลย เมื่อกี้กินข้าวเสร็จแล้วนะคะ ที่ร้านสุกี้โบราณ แล้วก็แวะมาที่ร้าน Lighthouse Cafe นะคะ เป็นร้านกาแฟดอกไม้เยอะมากเลยร้านน่ารักดีนะคะ เดี๋ยวเข้าไปสั่งกาแฟกัน เขาจะเป็นบ้านไม้แล้วข้างหน้าตกแต่งด้วยสวนดอกไม้นะคะ ตรงนี้เราเดินมาข้างในมีดงกุหลาบด้วยนะชอบมากเลย อยากปลูกเป็นแนวอย่างนี้เยอะๆที่บ้านเลยอะ เดินเข้าไปข้างในอันนี้เหมือนไม่ได้อยู่ติดกับถนนใหญ่เลยนะคะ เป็นบ้านไม้แบบดูอบอุ่นมาก เดี๋ยวเราจะถ่ายรูปมุมนี้นะคะ เป็นกำแพงของสร้อยอินทนิลนะคะ เขาปลูกเป็นแบบบังกับสวนด้านนอกที่เป็นถนนนะคะ นี่เดี๋ยวเราจะแชะมุมนี้ไปนะคะ ดอกยังมีไม่เยอะนะ แต่ว่าใบแบบอยู่ซ้อนๆกันเป็นแผงแบบนี้ก็สวยนะคะ อยากได้ไม้ที่แบบใหญ่ประมาณนึง แล้วก็มีความโปร่งอย่างเงี้ย อันนี้คือน่าจะเป็นผู้จอมพลนะคะ เขาจะเหมือนเป็นแบบมีจุดจุดสำลีสีชมพูติดทั่วต้นเลยอะดอกเขาน่ารักมากเลยนี่อยู่ใกล้ๆเนี่ยเป็นปุยๆ
Remember sunsets in Boston.
มาดูห้องนอนกันนะคะ ห้องนอน มีหนึ่งห้องเนาะ เพราะว่าเขาเป็นเหมือนตึกแถวอะค่ะข้างหน้า ก็นอนได้สี่คนนะคะ มีคุณพ่อคุณแม่แล้วก็เดี๋ยวเรานอนตรงนี้นะคะ เขาก็ทำน่ารักดีนะ เหมือนเป็นตึกแถวอะแต่ว่าเขามาเรโนเวทข้างในเป็นแบบสไตล์ญี่ปุ่นเหมือนเราไปนอนที่ฮอกไกโดเลยจะเป็นอารมณ์นี้เลยนะคะ แบบเรียบๆ ช่วงนี้เที่ยวไม่ได้ก็เลยลองจองเป็น Airbnb ที่เที่ยวในเอ่อใกล้ๆบ้านดูนะคะ นอนนะคะ เมื่อกี้จากตรงที่พักเรานะคะ ข้างหลังบ้านเขาก็จะเป็นพวกฟาร์มผัก แล้วก็มีตรงโซนที่เขาทำมูลไส้เดือนด้วย เดี๋ยวสิชาจะไปดูนะคะ เดินลงมานิดนึงนะคะ ก็จะเป็นที่เขาทำเป็นโซนปลูกผักนะคะ มีกวางตุ้ง มีคะน้า ผักต่างๆ เขา ก็เก็บไปขายตรงแถวแบบชุมชนอะไรของเขานะคะ ไปตรงไส้เดือนนะคะ จะถึงแล้วนี่ เป็นบ้านหลังเล็กๆที่เขาทำมูลไส้เดือนไว้ไปดูกันค่ะ ตอนนี้ก็อยู่ในโซนที่เขาเลี้ยงไส้เดือนไว้นะคะ เพื่อทำมูลไส้เดือนนะคะ ก็จะวางเรียงกันไปหมดนะคะ คือข้างในนี้จะมีไส้เดือนนะคะ แล้วก็ข้างบนจะเป็นเหมือนอาหารของเขาก็คือเป็นพวกเปลือกไข่เศษผักอะไรแบบนี้นะคะ แล้วก็ด้านล่างจะเป็นมูลวัวนะคะ เขาก็บอกว่าต้องใช้เวลานะคะ ใช้เวลาในการทำก็เลยต้องใช้จำนวนเยอะๆแบบนี้นะคะ เพื่อที่จะทำเป็นจำนวนมูลไส้เดือนเยอะๆได้นะคะ อันนี้ได้ยินเสียงแควกๆปะเสียงเป็ดนะ เดี๋ยวเราจะไปดูเป็ดกันต่อนะคะ ก็เขาบอกว่าเป็ดอันตรงนี้เขาเลี้ยงด้วยแบบเศษผักแล้วก็ข้าวโพดถั่วเหลืองนะคะ แล้วเดี๋ยวเย็นๆเนี่ยเดี๋ยวคุณป้าเขาจะต้อนเข้าเล้านะคะ ไม่ได้อยู่ตรงนี้ตลอดนะคะ สีดำน่ารักค่ะชอบสีดำสีเหมือนแฟบเป้ <laughs> เขาก็เลี้ยงเป็ดกับไก่แบบปล่อยอิสระนะคะที่นี่แล้วก็ช่วงกลางคืนเขาก็ต้อนเข้าเล้าตรงนั้นนะคะเนี่ย
อยากทำฟาร์มแบบนี้ไหม
อยากทำฟาร์มมากค่ะจะแบบเล็กๆก็ได้ไม่ต้องเป็นฟาร์มใหญ่ก็เลยชอบมาดูอะไรแบบนี้นะคะคือ มีเพื่อนหรือมีญาติอะไรหรือเป็นที่ท่องเที่ยวอะไรที่เกี่ยวกับสไตล์เป็นแบบฟาร์มฟาร์มเนี่ยชอบไปดูนะคะเผื่ออายุเยอะๆหน่อยเอ่อบั้นปลายชีวิต <laughs> อยากมีฟาร์มเป็นของตัวเองค่ะ เป็ดพันเนื้อจะแบบอวบๆขาวเนียนมากแล้วก็ปากเป็นสีเหลืองนะคะน่ารัก น่ารักนะเขาแบบตัวปุยๆอ้วนๆเลยแต่ว่าสิชาไม่กินเป็ดนะคะ ตอนนี้เปลี่ยนรองเท้าบูทนะคะเพราะว่าเดี๋ยวเราจะเข้าไปโซนที่เป็นที่เขาเลี้ยงไก่แล้วก็เป็นโซนเขาวงกตนะคะโซนนั้นจะมีแบบทางอาจจะเละๆนิดนึงเขาก็เลยแนะนำว่าให้ใส่รองเท้าบูทเข้าไปนะคะแบบเวิร์กที่เขาทำเป็นเขาวงกตนะคะเป็นต้นไม้ล้อมรอบเลยแล้วก็สุดทางจะเป็น บ้านไก่นะคะเป็นเล้าไก่ ก็ด้านหลังกำลัง รับประทานน้ำกันอยู่นะคะ น่ารักดีอะคือเป็นทางเขาวงกตที่เขาทำไว้แล้วก็ข้างในสุดเป็นบ้านไก่
May you always find your way to higher ground. May you always keep your head held up high. Pretty little thing, you're a diamond in the rough, shining from within. I can tell that you're tough.
เช้านี้เราออกมาที่แปลงผักข้างหลังที่พักเรานะคะที่เรานอนเมื่อคืนนี้นะคะเป็นต้นที่แบบออกลูกออกผลอะไรกันแล้วนะคะเหมือนเขาก็จะเก็บมาใช้บริโภคกันนะคะข้างหลังเป็นมะเขือแล้วก็มะนาวตรงนี้ก็เหมือนเป็น ใกล้จะเด็ดไปทานได้แล้วนะคะแล้วก็มีต้นหอมด้วยเอ้ยเราว่าเชฟต้นหอมปลูกในแปลงเราน่ารักดีนะมันเป็นแบบพุ่งๆขึ้นมาอย่างเงี้ยเดี๋ยวถ้าเราไปปลูกที่บ้านเราจะปลูกเป็นแปลงจิ๋วๆนะแล้วก็ ให้เขาเรียงกันแบบนี้เลย อยากปลูกผักสวนครัวมานานแล้วนะแต่ยังไม่มีเวลาไป อะไรอะไปเตรียมดินหลังบ้านเลยนะคะมัวแต่ทำหน้าบ้านนะ พอเห็นแล้วก็คิดว่าเดี๋ยวคงจะต้องกลับไปซื้อเมล็ดพันธุ์มา จริงๆเราจะสามารถออกไปหาทานเองข้างนอกก็ได้นะคะ แต่ว่าเราก็เลือกสั่งจากวัตถุดิบในฟาร์มเนี่ยค่ะ แล้วก็ให้เขาทำได้นะคะ มีผัดผักนะคะ เป็นผักจากที่เราพาเพื่อนๆไปดูนะคะ แล้วก็มีไข่ไก่นะคะ จากของฟาร์มนะคะ แล้วก็มีมะละกอนะคะ จากที่เราไปเดินตรงสวนผักผลไม้เมื่อตะกี้นี้นะคะ ก็เป็นวัตถุดิบจากที่นี่นะคะ เดี๋ยวเราทานอาหารเช้าก่อนนะคะ มาดูเขาสีข้าวนะคะ ก็จะได้มาเป็นอันนี้เลย เอาไปเป็นพวกอาหารไก่อาหารสัตว์ในฟาร์มนะคะ เป็นพวกเป็นลำนะคะ ผสมกับเปลือกแบบบดละเอียดนะคะ เป็นไข่ไก่ออร์แกนิกนะคะ เขาก็เขียนข้างหน้าไว้เป็นไข่สดจากแม่ไก่สาวอารมณ์ดีนะคะ จากฟาร์มแล้วก็ที่เราเข้าไปที่โซนแม่ไก่เมื่อวานนี้นะคะ ที่เขามาลุมล้อมเต็มไปหมดเลยนะคะ ก็นี่ค่ะคือผลผลิตนะคะ ซื้อกลับไปกินที่บ้านค่ะ ค่ะก็หมดแล้วนะคะ เป็นทริปพักผ่อนสั้นๆของเรานะคะ ที่มาเที่ยวกับครอบครัวนะคะมันก็จะเป็นฟาร์มสไตล์แบบธรรมชาตินะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบนะคะ ก็ฝากกดไลค์แล้วก็คอมเมนต์คุยกันนะคะ ไว้พบกันใหม่คลิปถัดไปนะคะ บ๊ายบาย
Never thought that I would be traveling this road. People keeps missing, the clouds seem to fade. And every occasion I whisper your name. I'm happy to hear that you'll still be around. I thought you were leaving without a sound. In my little world, you are both pros and cons. It's hard to admit when you feel you don't belong.